การเตรียมความพร้อม การขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้ ในการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA โรงเรียนบ้านเชียงสือราษฎร์อำนวย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านเชียงสือราษฎร์อำนวย ตั้งอยู่เลขที่ 154 หมู่ 5 บ้านอุดมวัฒนา ตำบลเชียงสือ อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คณะผู้บริหาร 1. นายเสกสรร เพียสา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชียงสือราษฎร์อำนวย 2. นางสาวอภิชลักษณ์ บุตรโคสา รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชียงสือราษฎร์อำนวย คณะครูแกนนำด้าน PISA 1. นางสาวภัทราวรรณ คำสง ครูแกนนำด้านการอ่าน 2. นางสาวอริสรา ร่างน้อย ครูแกนนำด้านคณิตศาสตร์ และแอดมินระบบ PISA Style 3. นางสาวนันทิชา ทองคำ ครูแกนนำด้านวิทยาศาสตร์ จำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 37 คน การดำเนินการเพื่อส่งเสริมสมรรถนะ และพัฒนาความฉลาดรู้ของผู้เรียน 1. การประชุมชี้แจงบุคลากรเกี่ยวกับการประเมิน PISA และการวางแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการประเมิน PISA 2. การสนับสนุนสื่อ วัสดุ และอุปกรณ์สำหรับครูในการจัดการเรียนรู้ 3. มีโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการประเมิน PISA ณ จุดที่ดึงดูดความสนใจของนักเรียน การขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้ 1. การจำลองการสอบของผู้เรียนผ่านระบบออนไลน์ 1.1 PISA Style Online Testing โดย PISA Center 1.2 PISA Lab โดย สสวท นำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ทั้ง 3 ด้าน มาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ ประกอบด้วย ชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ และชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์